28 กรกฎาคมเป็นต้นไปจะมีดาวเป็นราชาโชค
หาไปเลย โอ้โห
ถึง3ดวงอังคารดาวศุกร์ดาวพุธหาเงินแบบราบลื่นง่ายดายมหาศาลอีกด้วย
โอ้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณดิครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตา
ครับทะลุชะตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้มาพบกันกับดวงครึ่งปีหลังตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมของชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับเราสองคนด้วยครับ
ทางช่อง YouTube โหราวาร์ปและเพจ Facebook โหราวาร์ปพยากรณ์นะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเทินนะครับในช่วงครึ่งปีหลังนอกจากปรากฏการณ์ดาวมฤตยูย้ายวันที่ 7 กรกฎาคมแล้วมันก็ยังมีดาวหลายๆอย่างที่มันสภาวะที่เรียกว่าผันผวนพอสมควรนะที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทุกๆราศีในช่วงกรกฎาคมเนี่ยดาวมฤตยูจะไปอยู่กับดาวศุกร์เป็นคู่
อ่า อืม
6006 ช่วงเนี้ยความรักของหลายๆราศีจะเมามันแบบแปลกประหลาดผันผวนปั่นป่วนปราดเปรียวเนี่ยใช้คำไม่ถูก
<laughs>
เขาเรียกว่าความรักแบบผาดโผนมันจะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมในทุกๆราศีเลยนะและหลังสิงหาคมยันสิ้นปีมันจะเกิดสภาวะที่มีความเป็นออนไลน์หรือ
อ่า อืม อืม
AI มากขึ้นซึ่งเกิดจากดาวมฤตยูกับอังคารอยู่ด้วยกัน
อ่าอ่า
7 เดือน
อืม
เพราะดาวอังคารมันเดินวิปริตมาที่หัวข้อแรกเรื่องเด่นประจำครึ่งปีหลังนี้สนับสนุนรายการโดยคอร์สออนไลน์เลข7ตัว4ฐานมหาสัตตเลขนะครับแบ่งชีวิตของคุณออกเป็น21เรื่องราวหรือ21เรือนภพนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้เวลาเกิดสามารถใช้เลข7ตัวดูชีวิตได้ละเอียดจิ๊บมาพอๆกับโหราศาสตร์เลยนะครับ แล้วก็คุณสามารถดูเกี่ยวกับสภาวะจิตใจความคิดความรู้สึกความชอบความไม่ชอบของคนที่คุณจะไปปฏิสัมพันธ์หรือไปดีลด้วยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเพื่อนร่วมงานหรือผู้มุ่งหวังหรือคุณที่คนไปเดทก็ตามแต่นะครับก็จะรู้จิตใจเขาได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องรู้เวลาเกิดนะครับ
อืม
มันก็ดีแล้วก็ละเอียดแล้วก็สามารถเอาดวงของเรากับดวงของอีกคนที่เราจะหุ้นส่วนทำงานด้วยกันหรือจะคบเป็นคู่ครองกันเป็นดวงผสมกันเพื่อจะดูว่าผสมออกมาแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นดวงใหม่ที่มันเสริมเราหรือทำให้เราแย่ลงเขาเรียกว่าดูดวงผสมสองคนรวมกันว่าทำงานนี้ด้วยกันแล้วเป็นยังไง
อืม อืม อืม
ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ
เรื่องเด่นของราศีสิงห์ครึ่งปีหลังนี้
มันมีปรากฏการณ์ทั้ง
ความโดดเด่น
60 แล้วก็ 30 เอา
อืม
60 ก่อนมฤตยูย้ายมาเจอดาวศุกร์ในราศีพฤษภเขาเรียกว่า
อืม
60 ในภพกรรมะช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยชาวลัคนาสิงห์จะพบเจอเพื่อนใหม่ในวงการงานเจอความรักแบบผาดโผนจากที่ทำงาน
โอ้โห ราศีสิงห์นี่จะโดนกระตุ้นก่อนเลยเนื่องจากคนที่เขาเรียกว่า
เพราะมันอยู่ภพการงานโดยตรง
พบการงานด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะกระทบของราศีสิงห์ก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เคยทำอยู่แล้วเดิมๆอาจจะต้องมีการหรือระบบใหม่แล้วก็มีนวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องมากมายหรือว่าตัวเองจะต้องไปอยู่ในสิ่งที่มันต้องเกี่ยวกับนวัตกรรมเลย
ในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ได้สนใจเรื่องชู้สาวเรื่องอะไรนะคุณมีเกณฑ์ทำอาชีพเกี่ยวกับความรักเช่นอะไรทำเว็บเดทออนไลน์เหมือน Tinder เงี้ย
อ่า
แล้วเป็นยังไงเวลาเขาเดทกันได้กันทีเงินเข้าราศีสิงห์ทีพวกมันมีโหลดแอปเนี่ยเป็น passive income อีกเพราะโหลดแอปพวกนี้มันเสียเงินโหลดถูกไหม
<chuckles> อ่า อ่า
ใครอยากจะได้กันก็ต้องโหลดแล้วสิงห์เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเงินเข้าอีกอะไรอย่างเงี้ยแอปพวกเนี้ยจะมีมากขึ้นอาจจะเกิดขึ้นจากราศีสิงห์นี่แหละ
อืม อืม
หรือจัดทัวร์ความรัก
ในเลข 6 นี่ก็หมายถึงอาจจะเป็นความรักอันหนึ่งแล้วก็หมายถึงอาหารการกินก็ได้นะเรื่องของความสวยความงามศิลปะได้หมด
อะไรอย่างนี้นะครับ อาหารการกินนะเป็นยังไง แต่หลังจาก9สิงหาอันนี้ยาวไอ้เลข60เนี่ยแค่เดือนเดียวแต่9สิงหานี่30มันจะมีงานที่เกี่ยวกับระบบถ้าเป็นวิศวะก็เรียกว่าระบบกลไกของหุ่นยนต์หมดเลยแทบจะไม่ใช่มนุษย์ทำละเนี่ยที่จะเกิดขึ้นกับหลายๆราศีนะครับแล้วก็ชาวราศีสิงห์นี่มันจะเป็นเจ้าเรือนพันธุด้วยไงดาวอังคารพันธุกรรมะก็คือออฟฟิศสำนักงานที่เอามาเป็นปฏิบัติการ operation เนี่ยแหละพอมันมีมฤตยูเข้ามาคืออะไรสำนักงานที่ปฏิบัติงานของราศีสิงห์นั้นระบบ
อืม
AI เกือบทั้งหมด
เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงre-engineering นะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
ถ้าเป็นร้านอาหารก็แปลว่าอะไรมีเครื่องเสิร์ฟอาหารเดี๋ยวนี้ก็มีแล้วนะไม่ต้องรอเงินนะเดี๋ยวนี้หลายๆร้านอาหารนี่เอาหุ่นมาเสิร์ฟอาหารแล้วเห็นไหม
นะ ใช่ หรือว่าใครที่ยังออฟไลน์อยู่ก็ยังไงต้องถูกบังคับก็ต้องไปสู่แพลตฟอร์มออนไลน์อยู่ดีนะหรือแม้แต่งานศิลปะก็จะมีความชัดเจนในเรื่องของการขาย
มีเอา
NFT นะ
ช่วงเดือนแรกจะเจอคนแปลกๆเยอะมฤตยูนึกออกปะการพูดคุยมันจะไม่ใช่แบบเดิมที่คุณรู้เจอกันครั้งแรกอาจจะรู้สึกเหมือนกับมึงคบกันมา5ชาติอะนึกออกปะสมมติเราเจอใครครั้งแรกเนี่ยอยู่ๆรู้สึกเหมือนรู้จักกันมาเป็นชาติเป็นภพเจอปุ๊บคุยเรื่องแต่งงานเลย
ใช่นะ นะ กระแสมันแบบว่ามันส่งผลนะเขาเรียกว่าข้ามมิติ
การติดต่อ
วาร์ปกันไปเลยนะวาร์ปกันไปอีก
อันนี้ไม่ได้แค่เรื่องความรักอย่างเดียวนะแม้แต่เรื่องเราอยากจะขายบ้านให้คนเนี้ยอยากจะดิวกับคนเนี้ยถ้าเป็นวิถีปกติเนี่ยแม่งต้องชักแม่น้ำทั้ง5ทั้ง8ทั้งอะไรอันนี้นี่คือเข้าเรื่องแล้วจบเลยนะเร็วด้วยเห็นไหมมฤตยูจะไม่ชอบอะไรช้าๆด้วยแบบว่า
อ่า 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 จบอย่างรวดเร็ว
ลูกทุ่งเลยอ่ะคนแบบลูกทุ่งเลยอ่ะมึงซื้อบ้านกูไหม ซื้อครับจบโอ้โหเร็วอ่ะดีชอบไม่ต้องพิธีรีตองเยอะ เนี่ยช่วงเนี้ยหลายๆราศีจะเจอสภาวะเนี้ย
นะ ความมฤตยูนะต่อไปเรื่องแรกเลยเรื่องของการงานการงานสนับสนุนรายการโดยการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับช่วงนี้นี่ข้าวของขึ้นราคาน้ำมันก็เบนซินก็จะ2ลิตร100แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาวะค่าใช้จ่ายนี่มันหนักหนาสาหัสมากเลยว่าการที่จะต้องประหยัดแล้วก็อดออมข้าวของขึ้นราคาในทุกมิติจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าใครพร้อมแนะนำว่าลงทุนในการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ3ปี5ปีคุ้มทุนแล้วแต่ระบบนะแล้วก็
นะครับ
warranty อีก25ปีหลังจากที่คุ้มทุนแล้วอีก20กว่าปีที่เหลือคุณสามารถที่จะบริหารจัดการเงินในส่วนที่ต้องไปจ่ายค่าไฟกับการไฟฟ้าได้อีกยาวนานตลอด 20 กว่าปีที่ดูแล้วกันว่ามันมีแต่ได้ไม่มีเสียเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆนะติดต่อมายินดีให้คำปรึกษาทั่วประเทศนะครับ
การงานใครตกงานอยู่หรือยังไม่มีงานนะครับมีเกณฑ์ได้งานใหม่แบบไม่คาดฝันนะแล้วก็เป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องแพลตฟอร์มออนไลน์
อืม อ่า
ไป อบรมลงทุนทำแอปพลิเคชันอาจจะมีคนช่วยเหลือให้ได้ทำแอป
อืม อืม
มีคนระดมทุนออกเงินให้ทำแอปพลิเคชันแบบแปลกๆช่วงเดือนแรกอาจจะเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับเรื่องความรักพูดง่ายๆแนวสนับสนุนส่งเสริมให้คนได้กันนั่นแหละนอกจากได้เงินแล้วอาจจะได้บุญด้วย
อืม <chuckles>
ได้บุญในเรื่องของการช่วยให้คนได้กันอะไรเงี้ยใช่ไหมเพื่อเสริมดวงในอนาคตให้ดีขึ้นในเรื่องความรัก
ก็ ดูแนวการงานนี่ก็เรียกว่ารูปแบบงานนะมันไม่ใช่แค่เรื่องของระบบ AI หรือว่าระบบที่มันมีความเป็นนวัตกรรมนะเขาเรียกว่าเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับศิลปะ
อาหารเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มต่างๆ
การโรงแรมอะไรพวกนี้นะ
เนี่ยบริการต่างๆที่มันเป็นแนวดาวศุกร์เนี่ยนะก็จะเปลี่ยนรูปแบบแล้วก็มีความชัดเจนในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแพลตฟอร์มต่างๆถ้าคุณได้ศึกษาถ้าคุณมีโอกาสก็คือทั้งอะไรอ่ะการขายของใน
แนวดาวศุกร์เนี่ย
TikTok ทำเอ
Affiliate Marketing หรือระบบที่แบบว่าไม่ต้องสต็อกสินค้าอะไรเงี้ยนะครับก็จะ
เอา affiliate เนี่ยนี่คือการขายของใหม่ๆนะขายงานศิลปะแบบ NFT นะอันนี้คนที่เป็น
อย่างนี้ก็ได้เห็นไหม
ศิลปินอันนี้ก็โอ้โหเขาเรียกว่า
แล้วก็มี connection ที่จะส่งเสริมชื่อเสียงส่งเสริมความมีตัวตนของคุณได้คุณจะได้ connection แบบแปลกๆสวยหล่อก็สวยแบบแปลกๆเพราะนั้นแนวมฤตยูนึกออกว่าสวยแบบไม่ได้สวยเล่นตัวนะ
อืม นี่ อืม อ่า อ่า อ่า
สวยแบบว่าเวลาคุยนี่รั่วมากนึกออกว่าคุยกับคุณแบบกันเองมากแล้วเวลาเจอใครนี่พร้อมจะตกลงปรงใจทั้งเรื่องงานและเรื่องความสัมพันธ์ได้แบบรวดเร็วไม่ต้องพิธีรีตองเยอะไม่ต้องมาเก๊กหล่อใส่สูทให้ดูดีในวงสังคมโอ้ไม่ต้องนะแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยจะซื้อจะขายอะไรมันก็คุยกันตรงๆนึกออกปะแล้วมันจะเป็นช่วงที่ง่ายต่อการซื้อขายแบบปากเปล่าก็ยังได้อะไรอย่างเงี้ยนะคือมันรูปแบบธุรกิจการติดต่อ
<laughs> อ่า <chuckles> นี่นะ อืม อ่า อ่า เนี่ย
connection มันจะไม่เหมือนเดิม
ใช่อันนี้
ใครที่เป็นแนวแบบไม่ชอบวางแผนหาอะไรอยู่แล้วกูแบบเบื่อพิธีรีตองเนี่ยจะได้ดั่งใจและหลังจากเดือนกรกฎาเนี่ย
อืม <chuckles>
นะครับและเดี๋ยวเดือนสิงหาอีกเดือนสิงหามีอะไรอีกมี 30ในเรือนการงาน
อ่า โอ้โหนี่ก็มันใหญ่เลยนะ
AI ที่จะเข้ามาแทนที่ในเรื่องการงานใครเป็นเจ้าของธุรกิจก็มีเกณฑ์จะใช้หุ่นยนต์ทำงานแทนคน
นะ
พันธุอยู่กัมมะก็คือเอาบ้านเป็นที่ทำงานเหมือน work from home
อืม
หรือพันธุอาจจะหมายถึงสำนักงาน
อืม
สำนักงานที่มีเลขศูนย์มาเกี่ยวข้องคืออะไรสำนักงานที่เริ่มเป็นไฟฟ้าทั้งหมดละ
หรือสำนักงานที่ก็เรียกว่าใช้โซลาร์เซลล์ในการผลิตพลังงานทั้งระบบเลยเนี่ยนี้นี่นะโอ้โห
นั่นได้อยู่ได้อยู่ ทั้งระบบเลยทั้งระบบเลยเห็นไหม
ทุกอย่างเพราะว่า30นี่อยู่กับมฤตยูโอ้ยนานยาวนานเลยนะหลายเดือนเลยนะโอ้โหเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าเลี่ยงไม่ได้ในการที่จะคุณจะหนีเทคโนโลยีหรือหนีนวัตกรรมอะไรที่มันมาปรับเปลี่ยนกับชีวิตไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลย
เออไม่ได้เลย
และที่สำคัญตัวคนราศีสิงห์เองเนี่ยที่มันมีราหูในภพสุภะเนี่ยมันเหมือนได้รับการช่วยเหลือในเรื่องความเจริญก้าวหน้าเนี่ย
อืม นะ
มันก็ได้รับความช่วยเหลือแบบรุนแรงขึ้นเพราะไม่มีมฤตยูมาขัดขวางอะไรเงี้ยนึกออกปะแต่เดี๋ยวหลังจาก1
ด้านนี้ อืม
ธันวาเนี่ยมฤตยูจะกลับมาที่ภพสุภะใหม่ก็มีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศกระทันหันอีก แต่ช่วง30อยู่ด้วยกันในภพกรรมะเป็นองค์เกณฑ์เนี่ยก็คือมันก็ดีกับชาวสิงห์นั่นแหละดีทั้งผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรื่องการงานด้วยนะ
อืม อืม
แล้วผู้ใหญ่มาแบบดาวมฤตยูนี่ก็มาแบบว่าไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีคนคนนี้มาช่วยนึกออกปะ
อืม
คนที่ไม่เคยมีในหัวเลยว่าจะช่วยเราได้
อืม
กลับช่วยเราได้ในเรื่องความสำเร็จในเรื่องงานนะอันนี้คือสิ่งที่ราศีสิงห์จะได้รับ
อืม อืม ใครไม่เรียนรู้ไม่ได้เลยนะเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยโอ้โหพอมฤตยูย้ายนี่มันผลกระทบกับทุกอย่างที่มันจะต้องเป็นนวัตกรรมเลยต้องมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตการทำงานแน่นอนนะครับอ่ะ
นะครับ
โอเค
ต่อไปมาเรื่องการเงินนะครับสนับสนุนรายการโดยเบอร์นี้เลยนะครับ
ต่อไป
0633649399 นะครับเบอร์นี้จะทำให้คนที่ใช้มีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากปาฏิหาริย์สิ่งที่มองไม่เห็น
อืม
939 คือโชคแห่งชัยชนะชนะในทุกการแข่งขันทุกแคนดิเดตทุกการสอบชิงทุนการได้รับการคัดเลือกถ้าราศีสิงห์กับอีกคนหนึ่งสมัครงานด้วยกันพร้อมกันความสามารถเท่ากันหนังหน้าพอๆกันวุฒิการศึกษาพอๆกันแต่คุณใช้93ก็เขาก็จะเลือกคุณแบบงงๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
หรือไปจีบผู้หญิงแข่งกัน2คนหนังหน้าฐานะพอๆกันงงไปหมดจะเลือกใครดีใช้93คนชนะก็คือชนะในทุกการแข่งขันที่ต้องมีการเลือกตัวเลือกใดตัวเลือกหนึ่งระหว่าง2ตัวแล้วก็649คือการค้าขายออนไลน์ทุกประเภทที่เราบอกไปแล้วว่าจะมีเกิดสภาวะที่กับงานออนไลน์
อืม
AI ที่เข้ามาใครใช้649คุณจะมีพรสวรรค์ในเรื่องคิดเร็วทำเร็วและที่สำคัญเก่งเรื่องเทคโนโลยีและล้ำหน้าคนอื่นก่อนเสมอแบบปาฏิหาริย์
อืม
ดังนั้นเบอร์นี้จึงเหมาะมากกับการที่ดาวมฤตยูย้ายครั้งนี้เพราะส่งผลกับทุกราศีในเรื่องออนไลน์นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เพจโหราวาร์ปครับ
การเงินราศีสิงห์นี่ก็ถือว่าแบบว่าโอ้โหโอกาสที่จะมี
เป็นดาวการเงินอยู่แล้วเห็นไหมดาวพุธมันคือการสื่อสารทุกประเภทไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์แต่เพียงแต่ยุคของดาวเนี่ยมันบังคับให้การติดต่อมันไปทางออนไลน์มากขึ้นเรียกว่า
อืม อืม เนี่ย อืม อืม
99% แล้วตอนนี้มันจะเริ่มจากออนไลน์ก่อนเสมอทุกอย่างจะถูกบังคับให้เป็นออนไลน์แม้แต่จะได้คู่ได้เมียมันก็ต้องผ่านทางออนไลน์ก่อนเพียงแต่เวลามาได้กันมันต้องออฟไลน์แต่ไอตอนเจอมันต้องออนไลน์ก่อนไงนึกออกป่ะการค้าขายลูกค้าก็มาจากออนไลน์
อืม นะ อืม ที่สำคัญคือเรื่องการเงินอย่างที่บอกไปว่าการเงินว่าจากดาวพุธที่มาทับตัวตั้งแต่เดือนกรกฎาใช่ไหม
ช่วงปลายเดือนกรกฎานะครับ28กรกฎาคมเป็นต้นจะมีดาวเป็นราชาโชค
หาไปเลย โอ้โห
ถึง3ดวง
สามดวงโอ้โห
คือดาวอังคารดาวศุกร์ดาวพุธแล้วมันเป็นมหาจักรด้วยแปลว่าอะไรนอกจากหาเงินแบบราบลื่นง่ายดายปราศจากอุปสรรคใดๆทั้งปวงแล้วปริมาณเงินที่ได้ยังมหาศาลอีกด้วยเพราะมหาจักรแปลว่าปริมาณมาก
เยี่ยม เยี่ยมเลย อืม นี่ ไม่ธรรมดานะ
ดังนั้นหลังจาก 9 สิงหาลัคนาราสิงห์มีเกณฑ์รวยแบบราบลื่น capture
รวยแบบราบรื่นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
รวยแล้วต้องราบลื่นเลยนะไม่ต้องเหนื่อยอะไรมากมายแค่อ้าปากน้ำลายกระเด็นสัก2เม็ดก็ได้เงินก้อนใหญ่แล้ว
นะ เนี่ย
นี่นะครับ
ที่สำคัญคือดาวการเงินนี่เดินไปเรื่อยๆจนแบบไปถึงช่วงปลายปีนะคือเดินในภพที่ดีตลอดเวลาเลยนะ
พบที่ดีตลอดเวลาเลย
ถึงธันวาเลยนะการริเริ่มหรือการที่ทำงานเนี่ยมีดาวสนับสนุนตั้งหลักตั้งสติให้ดีนะก็คือจะค่อนข้างจะลงตัวเป็นระบบมากๆเลย
ช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันจะมีดาวเกตอยู่ในภพปุตตะ
อ่า
ก็มีเกณฑ์เสี่ยงโชคได้อีกช่วงนั้น
โอ้ย นี่
มีเกณฑ์เสี่ยงโชคได้นะครับ
นี่นะ มาละมาละนะ
อาจจะซื้อลอตเตอรี่คลายเครียดสักหน่อยช่วงพฤศจิกาก็ทำได้ แถมช่วงเดือนธันวาก็จะเจอกับดาวพุธด้วยดาวเกตเจอกับดาวพุธอีกก็มีเกณฑ์ได้เงินออนไลน์อีก
เนี่ย
อาจจะเสี่ยงโชคออนไลน์ไม่รู้ประเทศอื่นที่ไม่ใช่ไทยหรือ
ก็เรียกว่าดาวเกตเนี่ยก็จะเดินค่อยๆมาเรื่อยๆอืม
เดือนธันวาทั้งเดือนเนี่ยนะ ราศีสิงห์จะได้หลายอย่างเลยคือหนึ่งก็คือได้เดินทางท่องเที่ยวกับคู่ครองแบบไม่คาดฝันอีกรอบหลังจากพูดง่ายๆคือมึงได้ไปแล้วแหละเพราะราหูย้ายตั้งแต่ต้นปีแล้วได้ไปแล้วรอบหนึ่งแต่เดี๋ยวธันวาไปเที่ยวอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันใกล้คริสต์มาสปีใหม่ด้วยก็มีเที่ยวต่างประเทศอีก
อืม อ่า อ่า อืม อ่า
กับสองก็คือช่วงธันวาเจ้าที่บ้านจะให้โชค
นะ พอดาวเกตเคลื่อนมาอย่างเงี้ยหมายถึงว่ามูแล้วมันก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้อะไรหลายๆอย่างเยอะมากนะเขาเรียกว่าบุญเริ่มมาสนับสนุนละ หลังจากที่
ช่วงเดือนธันวาก็คือมีปรากฏการณ์2อย่างคือมีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศแบบไม่คาดฝันกับคู่ครองกับ 2เจ้าที่บ้านจะให้โชคแต่ปัญหาคือมึงไม่อยู่บ้าน
อืม อ่า
เพราะว่ามันต่างประเทศไง
ต้องไปต่างประเทศ
ก็เนี่ยมีเกณฑ์ไปต่างประเทศ
ก็ต้องมีการไหว้ก่อนเดินทางป่ะ
ให้ก่อนไป
ไหว้ก่อนเดินทาง
ไว้ก่อนไปเป็นเรื่องการเงินก็จะประมาณนี้
แต่ก็ซื้อ เดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีอุปสรรคอะไรเพราะว่าซื้ออะไรก็ข้ามชาติได้อยู่แล้วใช่ป่ะ
คุณอาจจะไปซื้อหวยที่ต่างชาติก็ได้แต่ซื้อเลขเป็นเลขที่บ้านไง
อ่า อ่า
นะ อย่างนั้นแหละ
โอเคก็เรื่องของ
ต่อไป เรื่องความรักก่อนสิ
ความรักนะครับความรักสนับสนุนโดยน้ำยาบ้วนปากโซมาเมดนะครับเรื่องของโอไมครอนก็ยังมีโอกาสอยู่นะเพราะฉะนั้นการติดเชื้อพบปะสังสรรค์ก็ต้องระวังนิดนึงการที่เรากลั้วคอบ้วนปาก 2-3 ครั้งต่อวันมันเป็นสิ่งจำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยลดเรียกว่าลดภาวะการติดเชื้อที่มันจะไปก่อให้เกิดการทำลายความรุนแรงให้กับเรา นะครับสนใจนะครับติดต่อได้เลย199 บาททั่วประเทศนะครับรสชาตินี่เรียกว่าดีกลั้วคอหอมสดชื่นนะครับ
ความรักคนที่โสดอยู่มีเกณฑ์เจอรักแบบไม่คาดฝันในที่ทำงาน ถึงขั้นไฟสวาดคุกรุ่นเลยทีเดียว เรียกว่างานมันเป็นข้ออ้างอ่ะมีเกณฑ์ให้ได้กันน่ะ
จุดติดจุดติด
จากว่าอาจจะมีงานมาเป็นตัวเริ่มแต่พอดึงไปปุ๊บมันมีเกณฑ์เจอแบบแปลกๆกระทันหันไม่คาดฝัน
นะ
เดือนกรกฎามีเกณฑ์สละโสดสูงนะครับแล้วก็อีกปรากฏการณ์หนึ่งคือหลังจาก9สิงหาเนี่ยดาวศุกร์ก็เป็นดาวสหัชชะใช่ไหมแปลว่าเจอคนใหม่ใช่ไหมไปเจอในภพวินาศ
ส่วนนิดนึง อืม อืมอืม อืม
แล้วเป็นราชาโชคอันนี้ยิ่งหนักกว่ารอบแรกรอบแรกสาธารณชนยังพอรู้บ้าง
นะ นะ <laughs> มันต้อง แอบไปซุ่ม
มึงรู้กันสองคนน่ะแต่พอมึงเลิกกันประกาศลั่น Facebook เพื่อนก็จะงงว่ามึงได้กันตอนไหน
อ่า ความเป็นราชาโชคในภพวินาศนี่ก็นะความรักคุกรุ่นแน่นอนรับรองได้โอ้โห
สำหรับคนมีคู่แล้วนะครับมันมีเกณฑ์ไปเที่ยวกับคู่ครองไปเดินทางไกลต่างประเทศหรือคู่ครองช่วยให้เจริญก้าวหน้าก็จริงแต่มันมีมฤตยูอยู่มันเลยเหมือนกับ มันเหมือนบุญมีแต่กำบังเหมือนมีอะไรกีดกั้นขัดขวางอยู่ตลอดเวลาจะมีความสุขกับคู่ครองก็มีได้ไม่มากนึกออกปะ จะไปเที่ยวจะไปอะไรแม่งก็มีเหตุจากนู่นนี่นั่นเครื่องบินโดยสารตมอะไรก็ไม่รู้เอาเป็นว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่หรอกแต่พอหลังมฤตยูย้ายเนี่ยเหลือราหูเดียวๆแล้วไงนึกออกปะพบสุภะดวงเดียวโอ้โหช่วงเนี้ยคือฮันนีมูนมีความสุขพอมฤต
จากกรกฎาถึงพฤศจิกาเพราะว่าไปสิ้นปีช่วงธันวานี่มันจะอยู่ย้ายกลับไปใน
ย้ายกลับมาอีกแล้วเดี๋ยวก็ปั่นป่วนอีกดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปเที่ยวปีใหม่เหมือนที่คนอื่นเขาเที่ยวนะเที่ยวตั้งแต่ก่อนปีใหม่เลยกรกฎาถึงพฤศจิกาเนี่ยเป็นช่วงที่ดีกับการฮันนีมูนอันนี้เป็นธันวานี่เริ่มไม่
เอ อ อ่า อ่า
work ละ
ปีใหม่อย่าวางแผน
นะครับสำหรับ เรื่องคู่ครองก็จะประมาณนี้เพียงแต่ว่าช่วงกรกฎาเนี่ยมันมีดาวเกียรติมะเร็ง ช่วงนี้มันอาจจะมีปั่นป่วนแบบแปลกๆนอกจากคุณจะทำบุญสวดมนต์กรวดน้ำคู่ครองจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
อืม อืม อืม
พอวันไหนไม่ได้ทำบุญคู่เหมือนของเข้าอีกอะไรอย่างเงี้ย ช่วงกรกฎาจะเป็นอย่างนี้แค่นั้นเองนะครับ
อ่า ถือว่าราศีสิงห์เป็นราศีหนึ่งที่การงานการเงินความรักต่างๆเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจแล้วก็ตั้งสตินิดนึงเพราะว่าสิ่งดีๆกำลังเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับแล้วก็ติดตามคลิปเราต่อๆไปในคลิปดวงรายเดือนนะเราก็จะมีรายเดือนในรายละเอียดแต่ละเดือนมาบอกกันอีกนะครับคลิปนี้ก็เราสองคนลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ
ไม่ ครับสวัสดีครับ